ค่ะ ต่อไปค่ะน้องสิริกรดอกรักค่ะ แล้วก็น้องกนกวรรณรจนากร น้องวิจิตราศรีอินมน และก็น้องแววตาเกศสุวรรณนะคะ
อ๋อเรื่องในบัญชีมาหลายคนนะ บัญชี
เชิญน้องแววตาเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะน้องปวิตราสอทาค่ะ แล้วก็น้องกฤษดาวิวัฒนาสิริโยธี น้องณัฐวุฒิถาวรชาติค่ะ น้องจิรศิลป์ใจอดทนค่ะ
อ่าโอเค ช่องนี้ก็ได้นะ เออเออโอเคเยี่ยมเลย สุดยอดนะ
วันนี้น้องจิรศิลป์ของเราอบรมด้วยแล้วก็
จิตอาสา
เป็นทีมงานด้วย
จิตอาสาเนี่ยอ๋อเยี่ยมเลย